Creativity Subject นะครับ การเลือกวิชาที่โชว์ความสามารถในการ Creative เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เรื่อง Creative เป็น skill ยักษ์ตัวหนึ่งที่เด็กๆทุกคนควรจะมีนะครับ เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว สมัยที่ Krutoo ยังทำงานอยู่นะครับ Krutoo ให้ครูปองทำจดหมายไปที่ออกฟอร์ดกับเคมบริดจ์ว่าทำไมเด็กที่ต้องการเรียนหมอหรือวิศวะจำเป็นจะต้องมีวิชา art นะครับ ทางออกฟอร์ดตอบมาว่า student need to show complete balance art and science โดยเขาบอกว่า creativity หรือ creative subject เป็นเรื่องใหญ่ เป็นทักษะสำคัญนะครับ ทาง Cambridge บอกว่าเด็กต้องโชว์ complete balance left brain and right brain ก็คือสมองซีกซ้ายกับซีกขวา ด้วยบทสรุปที่ว่า creative หรือ creativity subject เป็นเรื่องใหญ่นะครับ โดยปกตินะครับ เมื่อหลักสูตร training เด็กให้มี self learning ที่เพียงพอ มี self objectivities มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ชัดเจน และมีความเที่ยงตรงต่อเป้าหมายของตัวเองนะครับ มี self evaluation ที่แข็งแกร่ง มีการประเมินพัฒนาการของตัวเองทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะครับ มี self motivation มี self driven เด็กพวกนี้ทุกคนถ้าได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง born to be เป็น passion สูงสุดด้วย เป็นธรรมชาติที่เขาจะเกิดภาวะ creative หรือการ create สิ่งดีๆ ต่อยอดขึ้นมาจากสิ่งที่เขาเรียนได้เสมอๆนะครับ เพราะฉะนั้น creativity subject นะครับ นอกจากเป็นวิชาหลักที่ให้เด็กได้รู้จัก skill creative แล้วนะครับ Creativity subject ยังเป็น initiative ในการให้เด็กต่อยอดขึ้นไป จนสามารถ create สิ่งดีๆ ในสาขาที่ตัวเองเรียนได้ด้วยครับ